ผมลงมาแล้ว ลองเลย
ลงยืนขาขึ้นยืนขาเลย
ปฏิวัติแล้วนี่
ยังอยู่ในครับเข้าไปอยู่
อย่าผมกด
ยังอยู่ในครับเข้า
นะเป็น
ไม่มีดูเดี๋ยวเกิด เจออะไร
นี่อ้าว
ตัวดู
อันนี้คือไม่รู้ว่า
เราบอกทางด้วยคุณพี่
นี่เป็นรักษาการอะไรเจ้าสำนักเหรอ
อ๋อ
แล้วใครเป็นเจ้าสำนักไหม
เจ้าสำนักไม่มี
ใครเป็น
ผมไม่ได้ตั้งใครเป็น
ฮะถ้ามีเจอ
ไม่มีครับ
นี่ไปทิศแล้วก็ไม่มีเหรอคนพระเนี่ย
มายืมพามายืมจีวรให้ พี่ผมได้นะดีว่า เอ๊ะ
น้ำไปเรื่อยๆหลวงพี่จิบน้ำไปไม่ต้องจิบเราเอามันปุ๊บปุ๊บปุ๊บเข้าไปเลย